ไปดูกันนะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะสดใส ขนาดไหนนะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ตอนนี้ตัวคุณไม่ได้คิดอะไรแล้ว คุณมีความสุขและความลกความรักเหรอ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะที่ผ่านมามีแล้วมันไม่ดีไง เออ ทีนี้ก็ไม่สน ถ้าใครเข้ามาจะต้องเป็นอย่างที่ฉันได้เขียนเอาไว้ ฉันลิสต์เอาไว้ว่าต้องรูปร่างหน้าตาดี นิสัยดีไม่เลวเหมือนกับที่ผ่านมา แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องมีความจริงใจ ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือ ไม่ใช่มา มาเพื่อมาขอเงินฉันหรือให้ฉันจะต้องรับผิดชอบชีวิตเขา นี่ นี่คือสิ่งที่คุณได้ตั้งใจไว้ แล้วคุณก็มีความสุขต่อการใช้ชีวิตในแต่ละวัน การทำงาน การหาเงิน แล้วก็การดูแลสุขภาพ คุณเมิน เมินคนที่ไม่ได้ตรงกับ ที่คุณโน้ตเอาไว้นั้นทุกคน แล้วคุณก็ไม่แคร์หรอกว่าจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉัน ได้ใช้กฎแรงดึงดูดอย่างเต็มที่แล้ว <laughs> ถึงเวลาก็มาเองนั่นแหละ แล้วก็เก็บตัวเก็บใจไว้ คนเก่าเหรอจะมาเรียกไม่ต้องเรียก ไม่มีทางหันกลับไป นะ เพราะฉันน่ะเอือมละอาเหลือเกิน ฉันทนอยู่กับในความสัมพันธ์ที่มันไม่มีอนาคตเนี่ยมันนาน นานจน รากจะงอกอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อฉันออกมาได้แล้ว ฉันจะไม่ย้อนกลับไป เมื่อคุณอยู่กับตัวเองปุ๊บนะ ทุกอย่างมันเริ่มดี คุณมีความสุขกับการทำงาน คนรอบข้าง ทีนี้มันเกิดออร่าอะ ออร่าของความมีเสน่ห์ ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ใครเห็นก็ชอบ และสิ่งที่คุณเคยลิสต์เอาไว้ หรือว่าเคยร้องขอเอาไว้ คุณจะได้ เป็นความรักครั้งใหม่ สดใสกว่า ที่จะเข้ามาทำให้คุณได้สุขสดชื่น ไม่เหมือนกับแต่ก่อน แต่ก่อนก็คือนั่งเศร้าสร้อยเหมือนหวยกินแบบนั้น จะไม่เจอละ เขาจะเข้ามาในรูปแบบของการที่มองแล้วก็เหลียวหลัง คือมีความประทับใจแล้วก็คุณมีเสน่ห์ต่อเขามากๆ ในเรื่องราวของความอึดอัดความที่ไม่ได้ดั่งใจ ถามอะไรก็ไม่ได้ จะถามเวลาไหนดี ถามไปก็ไม่ตอบ ตอบก็ตอบไม่รู้เรื่อง อะไรแบบเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นละ เพราะเขาจะเข้ามาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง ตัวคุณอาจจะแรกๆมีความรู้สึกอย่าเข้ามา ฉันดุนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก ก็แค่วางฟอร์มเพื่อดูว่าคนคนนี้เขาเข้ามาดีหรือเปล่า ถ้าเข้ามาดีเดี๋ยวค่อยว่ากันแน่ แล้วคนคนนี้ The Magician เขาไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ใครก็ได้นะ เขาก็เลือกเหมือนกัน ถ้าเขามองว่าไม่ถูกสเปคเขาก็ไม่เข้าไป แล้วคนคนนี้ก็น่าที่จะเป็นพลังงานคนใหม่ๆที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณซาบซ่าสดใสมากขึ้น เขาเป็นคนที่มีศีลธรรมนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำเรื่องแย่ๆ เรื่องที่ อะไรแบบนั้นน่ะที่คุณไม่ชอบน่ะแล้วจะเข้ามาเป็นความรักที่ค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปเรื่อยๆใช่ ต่างคนต่างรักอิสระเหมือนกันคุณก็รักอิสระแต่ถึงเวลาทำงานในความสัมพันธ์ก็จะทำร่วมกันแบบหนักหน่วงนะเอ่อเท่ากับว่าเป็นการจบและเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีที่จะเป็นสิบถ้วยที่จะมีว่ามีอะไรนะมีความหวานมีความเข้าใจกันความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วก็มีอนาคตร่วมกันได้จะมองเห็นทิศทางอ่ะไม่ใช่แบบคบไปวันๆหนึ่งเออไม่รู้จะไปทางไหน หาทิศทางไม่ถูกต้องแต่คนเนี้ยเข้ามาเขาจะมีรูปแบบของความรักของเขาความแตกต่างเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับกันได้ แล้วก็จะมีการได้วางพื้นเอาไว้ว่าเราจะคบกันประมาณนี้ปีนะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะเก็บเงินกันเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันนั่นคือมีบ้าน แล้วก็อยู่ร่วมกันใช้ชีวิตแบบ balance อ่ะปรับ balance ได้เต็มที่จะมีความผูกพันกันได้ทั้งเพื่อนพี่น้องเป็นแฟนเป็นทุกอย่าง คนคนนี้น่ะเขาก่อนที่เขาจะพูดอะไรเขาจะต้องใช้ความคิดอย่างดีแล้วเขาถึงได้ทำ แล้วก่อนที่เขาจะเข้ามาหาคุณเขาได้ส่องคุณอย่างทะลุปุโพงแล้ว <laughs> แล้วเขาก็มั่นใจว่าคราวนี้แหละเขาจะได้ความรักที่ดี คุณคุณก็จะเริ่มเปิดใจแต่คุณก็จะงงง อะไรอะที่แต่ก่อนฉันคาดหวังฉันกลับไม่ได้ไอ้ที่ฉันไม่ได้คาดหวังกลับเข้ามาและเข้ามาเป็นแบบ ทำอะไรให้หลายอย่างอย่างที่ฉันเคยต้องการซึ่งฉันไม่เคยได้จากใครแม้กระทั่งเขาคนนั้นฉันไม่เคยได้แต่ฉันจะได้จากคนคนนี้ คุณจะรู้สึกแบบมันแตกต่างมาก แล้วคนคนนี้เขาจะขาดคุณไม่ได้เลยเขาจะมีความรู้สึก อยากเจออยากเห็นหน้าคุณตลอด อืม คุณไม่ต้องร้องขอไม่ต้องคอยตามหรือว่าไม่ต้องคอยส่อง เหมือนกับที่ผ่านมาแต่เขาเนี่ยแหละจะเป็นคนที่รับพลังงานสานต่อจากคุณไปทั้งหมด แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ได้เลือกละคราวนี้ ได้เลือกว่าจะคุยกับเขาเวลาไหนดีที่ฉันสะดวกถ้าฉันไม่สะดวกฉันอาจจะไม่ว่างอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะฟังคุณว่าคุณอะเออคือคนที่มีอิทธิพลต่อใจเขานะ ถ้าเกิดเขาทำตัวไม่น่ารักเขาอาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์กับคุณ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาจะเข้ามาเพื่อเติมเต็มคุณอืมแล้วก็ที่สำคัญคือเขามาด้วยความจริงใจ เขาไม่ได้มาเพื่อจะหวัง ในเรื่องของเงินทองหรือมาพึ่งคุณหรอกแต่เขาสามารถปกป้องคุณได้ เขาจะเป็นคนใหม่ๆใหม่เอี่ยมเลยคุณไม่เคยพบไม่เคยเจอ แล้วพลังงานเนี่ย บอกได้เลยว่าพอเจอแล้วคุยกันแล้วคุณจะมีความรู้สึกลึกเหมือนกับ เฮ้ยนี่ฉันได้เจอคนที่ใช่ของฉันแล้วใช่ไหมฉันได้เจอคู่แล้วแน่ๆเลยมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับ จักรวาลนำพามา นั่นเท่ากับว่า มันถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่ อาจจะเป็นชาวต่างชาติอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ทุกความต่างนะ อืม คุณไม่ต้องคิดมากแล้วดำเนินตามนี้ได้เลยนะ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆในที่ของตัวเอง อยู่แบบรู้คุณค่า แล้วคุณจะได้คนที่มีค่าเข้ามา เพื่อให้ความชัดเจนให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจ จะไม่มีคำว่าที่สองรองใคร หรือเป็นคนในความลับ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตัดออกจากนิยามได้เลย จะไม่เกิดขึ้น สิ่งที่คุณได้ร้องขอมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนคนนี้เขามีความเป็นคู่ของคุณ Page of Cup คุณเป็น Queen of Cup มีความเกี่ยวข้องกัน เห็นไหม เขาเนี่ยสับสนนะว่าขาขาเนี้ยขาใครขาของคุณหรือเปล่า กำลังสงสัยไงว่าเออหรืออีกกรณีหนึ่งคุณไม่มีใครจริงๆใช่ไหม เพราะคุณสวยอ่ะคุณดูดีคุณดูน่ารักอ่ะถ้าคุณไม่มีใครจริงๆอ่ะ เขาก็จะดำเนินความสัมพันธ์อย่างแน่นอน เพราะว่าด้วยตัวเขาเนี่ย อาจจะเคยประสบกับในเรื่องราวของความผิดหวังมาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะต้องสแกนกรรมสักนิดนึงนะว่าเขาจะไม่ผิดพลาดอีกนะเขาจะสมหวังเขาจะ ได้ในความรักที่เขาต้องการแต่จริงๆเขามองคุณแบบมีคุณค่าแหละเพียงแต่ว่าคุณดูดีเกินไปอ่ะเข้าใจป่ะจนเขาไม่มั่นใจว่าคุณอ่ะจะไม่มีใครเลยเหรอแต่ที่สำคัญเดี๋ยวพอคบกันไปแล้วเขาจะรู้ว่าถึงคุณจะเป็นที่หมายปองของใครแต่คุณก็ไม่ได้ชอบใครได้ง่ายๆนะคะ